วัสดีค่ะ ชื่อเสาวลักษณ์ พันธ์ทอง สายชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 11 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอฟิสิกส์เรื่องคลื่นวิทยุค่ะ คลื่นวิทยุคืออะไร คลื่นวิทยุคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง จึงสามารถเดินทางใน สภาวะ สุญญากาศด้วยความเร็วเทียบกับความเร็วแสงที่ราว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที คลื่นวิทยุเป็นคลื่นความถี่สูงที่มีคุณสมบัติในการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางชนิดต่างๆ ในระยะไกลได้ดี ประโยชน์ของคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุจึงถูกนำไปใช้ในการสื่อสารทางไกลหรือโทรคมนาคมได้ดี โดยเฉพาะจาก คุณสมบัติในการสะท้อนกลับสู่พื้นโลกเมื่อคลื่น วิทยุเดินทาง ลักษณะของคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุมีลักษณะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง จึงมีเรียกชื่อว่า คลื่นพา เนื่องจากเป็นตัวพาคลื่นไปไกลๆ เนื่องจากคลื่นเสียงไม่สามารถเดินทางไปในระยะไกล คุณสมบัติของคลื่นวิทยุ เป็นรูปแบบหนึ่งของรังสีที่เรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิทยุมีความยาวคลื่นยาวกว่าแสงอินฟราเรด ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ